สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียนพี่น้อง มื้อนี้มาเอาสาระพี่น้อง วันนี้รู้สึกเป็นการเป็นงาน ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่าฮักหลายเฮ็ดหยังมื้อนี้ มีสาระหยังดีๆ ไปชมกันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งกันเนี่ย ปลูกอะไรมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง ได้ต้นกาแฟจากเมืองเลยมาพี่น้อง ลูกหลานเอามาฝากให้ปลูกไว้แน่ จะฮู้จักจะกินหลายว่าซั่น ปลูกไว้จะกินแน่ว่าซั่น มาพี่น้อง มาดูวิธีการปลูกกันเลย หลุมก็ก้นไว้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง บ่ปลูกเลิกเด้อพี่น้อง หลุมละเหง้า เหง้าละต้นละพี่น้อง กะจิฉีกตูดมันออกซะก่อนเนาะ ฉีกเอา เพื่อให้รากมันนั่นออกหากินได้ไวเนาะพี่น้อง ฉีกตูดถุงก่อน จังซี่แหละพี่น้อง เอา มันใช้เวลาย่อยสลายหลายปีเนาะพี่น้อง ก็ต้องฉีกออก เนี่ย โอ้ เพิ่นว่าให้วิธีการ <coughs> ให้เนื่องยอดเข้าไปหากัน ปลูกใกล้ๆ กัน ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งเนาะพี่น้อง
นอนอีกจักหน่อย
หนึ่งลำต้นเริ่มเนื่องไอ้ยอดเข้าไปหากัน เพื่อด้านนี้มันสิไปหากัน แล้วก็สิปลูกไว้ทางด้านนั้นอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ายามเป็นหมากเป็นหน่วยเพิ่นจั่งอันเอาง่าย เพิ่นว่าปูผ้า บ่ปลูกเลิกดอกพี่น้อง เพื่อให้รากชอนไชได้ง่ายอันดับแรก ก็สิเฮ็ดหม่องให้กันน้ำไหลออกจักหน่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบ้าเป็นแอ่งไว้ อ้าว โอเคแล้วพี่น้อง มันน่ะฮากนะพี่น้อง รากยาวออกนอกถุงมาแล้วพี่น้อง โอ้ย เล็บกะดินเข้า
เดี๋ยวเอามีดตัดมาหนีบออกทีหลัง
เออ
ฝนมาแล้ว
เอามาปลูกทดสอบเบิ่ง 10 ต้นพี่น้อง
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วว่าซั่น หวานใจว่า ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ปลูกใส่ฝนพอดี
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เบิ่งรากพี่น้อง
นั่นล่ะ รากมันสวยอยู่ โอ้ย ปลูกเลย
สวยด้วยเลยพี่น้อง เอา
ปลูก ฝนแฮงแล้ว เนื่องๆ มาทางนี้จักหน่อย
ฝนแรงแล้วว่าซั่น โอ้ย กล้องกับติดฝนซะละวะนี่ เอา ปลูก ปลูก ฟ้าวปลูก
พอประมาณก็ได้ดอกดิน บ่ต้องไปกวาดหั้นยาก พุ้น กวาดทางพุ้น พุ้น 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 นั่นล่ะ พอเอาไว้ก่อน ก่อน ไว้หั่นก่อน ปลูกต้นพี้ ฝนมาหลายแล้ว
โอ้ย รากนะ รากสวยงามมากเลยนี่
หว่านปุ๋ยแล้วตกมาเลย
เอาลำยอดเข้าไปหากันเพิ่นว่า ฝนมาพี่น้อง ฝนมา
ไป เอาดินลงใส่แล้วก็พอ พอละ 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 ฝนแฮงแล้ว ติดโทรศัพท์